เดี๋ยว มือเขา หัวเจ้าเจ้าคน
นั่นล่ะคอย
เจ็บทุกมือก็เหยียดออกไปนี่ขนาดเลย
ให้ได้เจ้าเรื่องเดี๋ยวท้ายเดียวอยู่ข่อยเจ้าว่าที่เจ้าฮอนยายพินคนมา ได้จักทางเหรอโอ้ยนับลงมาสนอก
เนี่ยปวดสิ เนี่ย
ฮะ
ป
เออ
วดที่ข้าง
รวยคนสิไทยขีโพยมันคักเนาะปวดเลยแม่มาล่ำ
ตากเขาโอ้ยมาเด้อพี่น้องมาตากเขาซอยนี่นี่
เออ อยากเขาซอยกันดิ
ตากหน้าหนาโลดว่าที่เพิ่นว่า เร่งถึงเสียงเร็ว
ตากหวาน
มันแดดวัดมือตากหน้าหนาโลดพะนาว่า บอกปากเวียนใจพี่น้องตากหน้าหนาเด้อมันแดด มันดังช่วงสร้างแล้วนี่พ่อกูแล้ว เดี๋ยว บอกยาขี้กากันยังมี ปวดเอวแล้ว บายขึ้นบายยังขึ้นอ่อนเอเล่โลดนี่ข่อยพวกคือบ้านคือเมี่ยงคนนี้ เขาซ้ำสิเฮ็ดหลายกว่านี้นะ ยังขอเข้ามา ว่าขึ้นไปดาวพญาแถน
โทษดาพญาเถียน
โทษไปดาวพญาแถนมันก็นะตี สมัยตกไรตกดีแต่ฝนนี่ตากใส่กับน้ำใส่แต่ฝนนี่สิ น้ำคนเห็นน้ำมันก็บ่ตกน้ำคนเกี่ยวเขามันตกได้ที่หยัง นี่ว่า
ตกมามันไง
ขึ้นไปดาวพญาแถน
ไง เขาเก็บมือแรงมัด เขาเก็บรถ
ขึ้นไปดาวพญาแถนฮะไม่ใช่นั่นแล้วว่า เหยียบ เหยียบเขา ให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อมันเจ็บแล้วนี่ เอาป้าหยานี่คืองามแท้ เนาะ งามบ่ งามบ่พญาแถน ป้านี่มันก็งามแท้ดิ ตะกี้เขาตาก็ยังสวยเนาะ แต่ผีโอ้มไปหุ่นมิตรเขาข่อยบ่ได้ อ้อมไปหุ่นเลยตั้งแต่ เขาอัน หน้า10 ไร่เนาะใส่ข้าวเหนียวเบิดตาก กอดคนกัก มันอึดเข่าหลายวะสมัยตะกี้ ช่วงใหญ่ เราก็บ่ทันเฒ่าปานใดเด้ล่ะ ยามอุดอุดอุดไปนี่ล่ะ